ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแบ่งปัน ความรู้ ที่เพิ่งได้ทดลองทำมานะครับ เป็นการซ่อม เลื่อยยนต์ stihl MS 180 นะครับ อาการก็คือน้ำมันท่วมนะครับ สตาร์ท ติดแล้ว ตัดได้ประมาณครั้ง สองครั้งนึงนะครับ เครื่องจะดับไปเองนะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ก็ได้ลองทำการ ถอดล้างคาบูมาหลายรอบแล้วนะครับ แต่ก็ ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ มาสตาร์ทติดแล้วก็ เลื่อยได้ทีสองทีแล้วก็ดับไปเหมือนเดิมนะครับ ผมจะบอกวิธีการแก้ไขนะครับ มันมีอยู่ มันแค่ง่ายๆเองนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ไปซื้อ ชุดผ้าปั๊ม คาบูนี้มาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเก่าที่ผมเปลี่ยนออกนะครับ นี่นะครับ มันน่าจะมีปัญหาที่ผ้าตัวนี้นะครับ เพราะผ้าตัวนี้มันยานแล้วนะครับ ผ้ายางตัวนี้นะครับ สังเกตรอยย่นนะครับ เพราะตัวที่ซื้อมาใหม่มันไม่มีรอยย่นแบบนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นภาพ ชุดของคาบูสั่งใน Lazada นะครับ ชุดนี้74 บาทนะครับ หลังจากที่สั่งมาแล้วก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับ ถอดออกมา เปลี่ยนใส่ไปเรียบร้อย ผลปรากฏว่า เครื่องใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรยากเย็นแสนเข็ญเลยนะครับ ถ้าเกิดไปร้านช่างนี้คง หมดไป 400-500 นะครับ โดนช่างกินไปเรียบร้อยนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่ใช้เครื่องเลื่อย stihl MS 180 นะครับ เครื่องนี้ใช้มาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับ ชุดลูกสูบยังไม่เคยซ่อมนะครับ ก็ใช้งานหนักเลื่อยไม้ใหญ่ มาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ตามปกตินะครับ มันข้างในชุดลูกสูบมันไม่ค่อยพังเร็วเท่าไหร่หรอกครับ จะมีปัญหาถ้าสตาร์ทไม่ติดก็ น้ำมันเท่านั้นนะครับคาบูระบบจ่ายน้ำมันอากาศเท่านั้นนะครับ ก็มาแบ่งปัน เทคนิคประสบการณ์นะครับ ที่เคยลองมาแล้วนะครับ เห็นผลจริงนะครับ ชุดนี้นะครับ ไปค้นหาใน Lazada ได้นะครับ 70 กว่าบาทครับ จบครับ สตาร์ทติดตัดไม้ หมดเป็นต้นแล้วนะครับ เครื่องใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ครับผมก็ จบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ยังไงท่านที่ใช้เครื่องเลื่อยอยู่ ก็ ลอง ไปซื้อมาเปลี่ยนดูนะครับ เครื่องสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวสตาร์ทติดแล้วเลื่อยได้แป๊บเดียวเครื่องดับนะครับ ผมลองแล้วนะครับ ได้ผลจริงครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ